อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิ โก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทันจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโย ปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายา ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโก
โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตตกังทชักขังปัชโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชรมัชชัมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จรามิชินปัญชเรติ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเค สัพเพวภูตาสุมนาภ วันตุอโทปิสักกจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขทะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยังพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุชินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยทินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตทูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเย นะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานะเตภวังอัตถมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหาวัสทัสสนสัมปทายาตยัสสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจาสีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจวิปปมุตโตชจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวาอภัพโภโสตัสสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวนะปะคุมเพยถาภุสิตะเคคิมหานมาเสปธรรมสมิงคิมเหตทูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันทานิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตลิเคตถาคตั เทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนมัสสามสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนมัสสามสุวัตถิโหตุ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครชเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมัคขมทัตถยัคขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวะคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตถะขมติหัตถสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาธมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุตถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงอุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิทิภุชเคนะสุทัคขหาทังรัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีอิตวานเนกวิวิธานิทุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาปิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานะลพันตัเทปทาขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสธีภ วันตุเต